ธรรมะติดดิน จะได้ยินในสิ่งที่ไม่เคยได้ยิน ขอเสนอ เทคนิควิปัสสนา ตอน สภาพความไม่มีอยู่จริง ความไม่รู้ในสภาพความไม่มีอยู่ของสิ่งต่างๆ ก่อให้เกิดการปฏิบัติผิดเข้าใจผิดเห็นผิดต่อสิ่งนั้น และเป็นปัญหาต่อการทำความเข้าใจ ในหลักธรรมของพระพุทธเจ้า ทำให้เดินคนละเส้นทางที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอน ฉะนั้นเราทุกคนควรรู้จักสภาพ ความไม่มีอยู่ของธรรมชาติ ให้ถ่องแท้ละเอียดละออ ตัวอย่าง สภาพความไม่มีอยู่ในธรรมชาติ ที่สามารถยกเป็นตัวอย่างได้ชัดเจนที่สุด คือคำว่าเมฆ คำสมมุติว่าเมฆไม่มีตัวตนอยู่จริงๆ เพราะสิ่งที่เรียกว่าเมฆจริงๆแล้วคือไอน้ำ ไอน้ำคือสภาพที่มีอยู่จริง แต่เมื่อไอน้ำรวมหน่วยกันหนาแน่นมากๆขึ้นเราเรียกขานว่าสิ่งนั้นคือเมฆ เมฆจึงเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมาลอยๆ ไม่มีตัวตนจริงๆของมัน ถ้าเราบินขึ้นไปบนท้องฟ้า เพื่อจะจับเมฆ ย่อมไม่ได้อะไร ไม่มีใครจับเมฆได้ เพราะเมฆมันไม่มี มีเพียงไอน้ำ แต่เราพูดว่าเมฆ และเราก็เข้าใจว่าเมฆมิได้มีอยู่จริง เรารู้ว่าเมฆคือไอน้ำที่รวมตัวกัน จึงไม่มีใครปฏิบัติผิดต่อเมฆ ไม่มีใครหลงผิดต่อเมฆ จิตก็เช่นเดียวกับเมฆ จิตก็มีสภาพไม่มีอยู่จริง แต่คนส่วนใหญ่คิดผิดเห็นผิดเข้าใจผิด จึงหลงผิดคิดว่าจิตมันมีอยู่จริง จึงปฏิบัติผิดต่อจิต เพราะคิดว่ามันมีตัวตน มีน้อยคนที่จะเข้าใจว่าจิตมีสภาพที่ไม่มีอยู่จริง เหมือนเมฆ เมฆไม่มี มีแต่ไอน้ำรวมตัวกันอยู่ จิตก็ไม่มี มีแต่ธาตุที่รวมหน่วยกันอยู่ ถ้าเราเข้าใจว่าจิต เป็นสภาพที่ไม่มีอยู่ เป็นเพียงแค่ศัพท์แค่คำพูด ตัวจริงของจิตไม่มี จะทำให้การมองปัญหาต่างๆของชีวิตผิดไป จากหน้ามือเป็นหลังมือทันที ดังเช่นชินเชา ซึ่งเป็นศิษย์ผู้พี่ของเว่ยหลาง ไม่เข้าใจสภาพของจิต จึงแต่งสโลก ออกมาดังนี้ กายของเราคือต้นโพ ใจของเราคือกระจกเงาอันใส เราเช็ดมันโดยระมัดระวังทุกๆชั่วโมง และไม่ยอมให้ฝุ่นละอองจับ การเปรียบเทียบกายเป็นต้นโพ ใจเป็นกระจก คือการยอมรับความมีอยู่ของกายและจิต คือการยอมรับการมีอยู่ของต้นโพกับกระจก ซึ่งเราทุกคนต้องระวังและทำความเข้าใจ เมื่อกายและใจอยู่ในสภาพมีอยู่ จะนำไปเปรียบเป็นสิ่งใดๆที่มีตัวตน แสดงว่าคนผู้นั้นยังไม่เข้าใจเรื่องกายและจิต กายและจิตจึงเปรียบเทียบกับต้นโพและกระจกไม่ได้ เพราะการมีอยู่ของต้นโพ การมีอยู่ของกระจก คือการมีอยู่ของตัวตน ซึ่งต่างกับท่านเว่ยหลาง ท่านเข้าใจสภาพความไม่มีอยู่ ของจิตอย่างแท้จริง ท่านจึงเขียนสโลก ออกมาดังนี้ ไม่มีต้นโพ ทั้งไม่มีกระจกเงาอันใสสะอาด เมื่อทุกสิ่งว่างเปล่าแล้ว ฝุ่นจะลงจับอะไร นี่คือการแสดงสภาพไม่มีอยู่ของกายและจิต เมื่อกายและจิตคือสภาพที่ไม่มีอยู่จริง กายและจิตจึง ไม่ใช่กระจก ไม่ใช่ต้นโพ แต่กายและจิตคือสิ่งที่มิได้มีอยู่ เมื่อมันมิได้มีอยู่ กิเลสตัณหาอุปาทาน ทุกโทมนัสอุปายาสะ ซึ่งเปรียบเหมือนฝุ่น ก็เลยไม่รู้จะเกาะสิ่งใด จึงไม่ต้องเสียเวลา เช็ดปัดกวาดฝุ่น หรือเสียเวลากำจัดกิเลสตัณหา เราส่วนใหญ่มิรู้สภาพที่ไม่มีอยู่ของจิต จึงหลงผิดคิดว่าจิตมีอยู่ตลอดเวลา เมื่อคิดว่าจิตมีกิเลสตัณหาจึงก่อใหญ่ในตัวเราได้ กิเลสตัณหาเกิดและก่อใหญ่ได้ตราบใดที่ยังมีจิต ให้กำจัดจัดการอย่างไร กิเลสตัณหาก็ไม่มีวันหมด เหมือนให้เช็ดกระจกให้สะอาดปานใด ก็ไม่มีวันหมดฝุ่นมาเกาะกระจก เพราะมีกระจกจึงมีฝุ่นเกาะ หรือเพราะมีจิตจึงมีกิเลสตัณหา ไม่อยากให้ฝุ่นเกาะต้องไม่มีกระจก เช่นเดียวกันไม่อยากมีกิเลสตัณหา ก็ต้องไม่มีจิต และความจริงจิตมันก็ไม่มีอยู่แล้วเราไปคิดว่ามีเอง ฉะนั้นไม่ใช่เรื่องยากเย็นเท่าไหร่นัก หากเราจะมาค่อยๆศึกษา ค่อยๆถอนความเห็น ว่ามีกายมีจิตออกเสีย เราจะได้สิ้นทุกข์สิ้นเวรสิ้นกรรม ทำให้สำเร็จในชาตินี้เลย ไม่ต้องรอชาติหน้า หรือชาติไหนๆอีกแล้ว พุทธพจน์เพื่อนิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การที่ปุถุชน ผู้มิได้เรียนรู้ จะเข้าไปยึดถือร่างกายว่าเป็นตัวตน ยังดีกว่าจะยึดถือจิตว่าเป็นตัวตน เพราะว่ากายอันประกอบด้วยมหาภูตรูปสี่นี้ ยังปรากฏให้เห็นว่าดำรงอยู่ ปีหนึ่งบ้างสองปีบ้าง สามสี่ห้าปีบ้าง สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบปีบ้าง ร้อยปีบ้าง เกินกว่านั้นบ้าง แต่สิ่งที่เรียกว่า จิต มโน หรือวิญญาณนี้ เกิดดับอยู่เรื่อย ทั้งคืนทั้งวัน ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่าจิตเป็นต้นนี้ อันปุถุชนมิได้สดับ รวบรัดถือไว้ด้วยตัณหา ยึดถือด้วยทิฏฐิว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ดังนี้ ตลอดกาลช้านาน ฉะนั้นปุถุชนผู้มิได้สดับ จึงไม่อาจจะเบื่อหน่าย คลายกำหนัด หลุดพ้นในจิตเป็นต้นนั้นได้เลย เจริญธรรม ธรรมติดดิน สมสุโขภิกขุ